สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง IGPHATTARAKAN กันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ เราจะ กินข้าวกันนะพี่นภามาเร็วอย่าอายอย่าอายอย่าอายบอกอยากเห็นตัวเองในคลิปไม่ใช่เหรอ
ขอเห็นแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ กินข้าวว้าย
โอ้ยแล้วก็ไม่ปล่อยมือ
ตก นี่ตอนนี้นะคะเรากำลัง กินข้าว กันอยู่นะคะพี่นาวา เดี๋ยวให้มานั่งตรงนี้แทนเลยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ก็เดี๋ยวบอกแม่ให้ มาดูด้วย
บอกแม่พี่ก่อน
นี่นะคะกับข้าวของเรานะ ก็จะมีอันนี้
นี่ครับซอสแม็กกี้
มี นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ
เอ้ยตอนถ่ายคลิปมีถ่ายคลิปเล่นด้วยนะ หลังกินข้าวเสร็จอะ
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ถ่ายคลิปเดียวพอนะก็คือเราไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะคะทุกคน
อ้าว
ดีกา
ใช่หรอ
ใช่นานมากแล้ว หลายวันแล้ว ใช่ไหม
อยากลงคลิปอย่างอื่น
ไปทานข้าวอยู่นี่ไงนี่คือคลิปแรกเลยนะคลิปทานข้าว
วันหลังขอคลิปเล่นนะ
ได้ได้ได้ พี่นาวาแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตามด้วยชื่อเล่นอยู่ปโรงเรียน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรรณพงศ์นะ
มา ดูใกล้ๆตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรรณพงศ์อยู่นามสกุลเหมสุขอยู่ชั้นป ห้าทับสี่เลขที่สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรรณพงศ์นามสกุลเหมสุขอยู่ชั้นป
พูดเสียงดังๆ
ห้า
อย่าพูดเร็วสิพูดแบบสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปานาพงษ์เหมสุขแบบนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรรณพงศ์นามสกุลเหมสุขอยู่ชั้นป สี่ อยู่ชั้นป ห้าทับสี่เลขที่ยี่สิบสอง อยู่โรงเรียนสาธิตเกษตร
โอเค
ชื่อนาวาครับชื่อเล่น
โอเค ได้ได้ได้
ชอบเล่นรูบิกครับ
ใช่ค่ะงานอดิเรกของเขา
แต่ตอนนี้พังไปแล้วเหลือแค่รูบิกเล็กทำสูตรสามวิ ได้ ได้แค่สูตรเดียว สถิติเจ็ดวิ ระบุหมด
ห้องนี้นะคะ รูบิกที่จะมาพังก็เลยมาเล่นของน้องที่แทน
ใช่ ว่าอยากได้แกนสามหกไอแครี่
เก็บเงินซื้อนะคะพี่มาบอก ไหนบอกหน่อยนอกจากสามอย่างนี้แล้วมีอะไรอีก
อะไรนะ
นอกจากสามอย่างนี้แล้วมีอะไรอีกยกขึ้นให้ดู
มีไข่อีก
ไข่อะไรไข่อะไร
ไข่ลวก
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ก็มีแม็กกี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนขอไปทานข้าวก่อนจนวันนี้ขอลาตัวตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
สวัสดีครับ กระทืบไลค์